แกนหลักในการประสานงานจากส่วนราชการสู่ภูมิภาค ข้าราชการเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองที่มีส่วนร่วมแรงร่วมใจในการปฏิบัติภารกิจหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถเพื่อการพัฒนาที่เห็นผลอย่างชัดเจน
โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีเนาะหนึ่งที่มองว่าเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเองกับตัวนายอำเภอเองนะคะแล้วก็อันที่สองมองเป็นเรื่องของการกระตุ้นทำงานของราชการด้วย นะคะก็อันที่สามมองว่าจัดเวทีนี้บ่อย มีการประเมินแบบนี้ บ่อยๆถ้าจะดีเพราะว่าเป็นเวทีแลกเปลี่ยน ได้มีการแลกเปลี่ยนเพราะว่ากรรมการแต่ละท่านก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ จากที่โน่นที่นี่มาแล้วก็มานำเสนอกับเวทีตรงนี้ก็ได้เสนอเรื่องของแนวคิดเรื่องของการปฏิบัติ ให้กับพี่น้องด้วย
ผมคิดว่านายอำเภอท่านนี้ เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลเป็นคนที่ เป็นนักพัฒนาก็เป็นคนจริงใจกับการทำงานด้วยนะครับผมแล้วก็เป็นกันเองกับลูกน้องทุกคน พร้อมกับชาวบ้านด้วย
การปฏิบัติหน้าที่ที่ต้องอาศัยทั้งความอดทน ความเข้าใจ อีกทั้งยังดำเนินการให้สอดคล้องกับความเป็นไปตามอัตลักษณ์ของแต่ละพื้นที่ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน การดำเนินการและการประสานงานในการเสริมสร้างศักยภาพความมั่นคงนำมาซึ่งความเป็นอยู่ที่ดี และคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่
ซึ่งถือว่าผลผลิตทางภูมิปัญญาของท้องถิ่น ซึ่งตรงนี้เชื่อว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุ และทำให้สังคมเรามีความสงบสุขมีความพอเพียง
จากโครงการที่ได้ริเริ่มสามารถส่งผลในการดำเนินงาน การปฏิบัติหน้าที่ที่พร้อมทั้งกำลังกายกำลังใจของเจ้าหน้าที่ข้าราชการฝ่ายปกครอง ส่งผลต่อเนื่องจนเป็นที่มาของโครงการในอำเภอแหวนเพชรที่สร้างคุณประโยชน์มากมายให้กับการพัฒนา
การทำงานของนายอำเภอในยุคปัจจุบันก็คือนอกจากจะเป็นนักปกครองแล้วยังจะต้องเป็นนักบริหาร ซึ่งการเป็นนักปกครองก็คือการจะต้องเป็นที่พึ่ง สร้างความเป็นธรรมให้เกิดในสังคม การเป็นนักบริหารก็คือจะต้องประสานงานกับทุกฝ่ายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็ประชาชนในการที่จะทำงานร่วมกันให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุด
จังหวัดได้ให้ความสำคัญเพื่อคัดเลือกสู่ในอำเภอแหวนเพชรซึ่งนั่นหมายถึงว่าการเป็นนายอำเภอสามารถสนองตอบต่อพี่น้องประชาชนในอำเภอสิรินธรได้
โครงการในอำเภอแหวนเพชรไม่เพียงแต่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติภารกิจ แต่ยังเป็นโครงการที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีที่เกิดขึ้น ระหว่างข้าราชการกับประชาชน ถือว่าเป็นรางวัลอันทรงคุณค่าที่เกิดจากการปฏิบัติงานในพื้นที่ของข้าราชการกรมการปกครองอย่างแท้จริง